วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานตากพืชผลทางการเกษตรอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยคณะข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยพลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านปากชัดหนองบัวหมู่ที่สองตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญซึ่งมีข้าราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและประชาชนในพื้นที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรและทรงรับฟังการกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการซึ่งเกิดจากปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศส่งผลให้ราษฎรขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยดำเนินโครงการดังกล่าวและได้ทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง สิบห้า โครงการในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้ทรงกดปุ่มเปิดโครงการซึ่งเป็นการส่งสัญญาณให้น้ำบาดาลจาก แปด บ่อไหลลงสู่ถัง สี่ ถังความจุรวม หนึ่งหมื่น ลิตรภายในเวลา หนึ่ง นาที ยี่สิบห้า วินาที ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่แห้งแล้งโดยใช้น้ำบาดาลเป็นหลัก แหล่งน้ำบาดาลที่พบเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่มีอายุกว่า เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ ปีซึ่งสะอาดไม่พบจุลินทรีย์และสารปนเปื้อนมีคุณภาพเหมาะสมที่จะบริโภคได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ทั้งนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีหน้าที่พิจารณาพื้นที่เป้าหมายที่จำเป็นต้องเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่และก่อสร้างระบบประปาบาดาลเพื่อส่งน้ำไปช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ สิบห้า โครงการ สิบเอ็ด จังหวัด ประกอบด้วยเชียงใหม่ ลำพูน ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครพนม ศรีสะเกษ ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และพัทลุง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการอาทิ วีดิทัศน์ น้ำบาดาล น้ำเพื่อชีวิตแห่งอนาคต นำเสนอความเป็นมาของโครงการ ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จในทุกพื้นที่ ราษฎรจะได้รับประโยชน์กว่า หนึ่งแส สี่หมื่นสามพัน คน นิทรรศการวัฏจักรอุทกวิทยาของประเทศไทยนำเสนอการหมุนเวียนของน้ำบนโลกตามธรรมชาติ นิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สิบห้า แห่ง โดยพื้นที่โครงการต้นแบบอำเภอเลาขวัญประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมานานหลายสิบปี และดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวน แปด บ่อ ความลึกเฉลี่ย สองร้อย เมตร พร้อมระบบกระจายน้ำระยะทาง ห้าจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งได้ส่งมอบให้ท้องถิ่นและจังหวัดบริหารจัดการระบบ นิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่มีการพัฒนาระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่ และนิทรรศการแบบจำลองทางกายภาพของชั้นน้ำบาดาลบริเวณพื้นที่โครงการ จากนั้นทอดพระเนตรแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มีการจัดทำแปลงเกษตรสาธิตโดยใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำหลักในการเพาะปลูกพื้นที่ หกสิบ ไร่ แบ่งปลูกพืชต่างๆ เช่น ดอกดาวเรือง มันสำปะหลัง หญ้าเนเปีย คาดว่าจะสร้างรายได้ให้ราษฎรประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่ต่อปี พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรกระบือพระราชทานในโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีได้รับมอบกระบือเพศเมียพระราชทานจำนวนสองตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำไปมอบให้แก่กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญ เพื่อพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์กระบือไทย ซึ่งต่อมาได้รับมอบกระบือพระราชทานเพิ่มอีก สิบเอ็ด ตัว จากนั้นทอดพระเนตรอาคารบ้านน้ำดื่มที่ผลิตน้ำดื่มจากน้ำบาดาลให้บริการประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้แนวคิดจุดบริการน้ำดื่มฟรี มาจากตู้บริการน้ำดื่มฟรีที่ตลาดโบโรสหราชอาณาจักร จัดสร้างจุดบริการบ้านน้ำดื่มแห่งแรกที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ปัจจุบันมีจุดบริการน้ำดื่มฟรีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการดำเนินโครงการพื้นที่นี้สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งให้แก่ราษฎร ซึ่งเดิมประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเป็นเวลานาน โดยอำเภอเลาขวัญเป็นหนึ่งในห้าอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ที่สภาพภูมิประเทศเป็นพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา เป็นพื้นที่เงาฝน ไม่มีระบบชลประทาน ราษฎรในพื้นที่ต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภคเมื่อการดำเนินโครงการแล้วเสร็จจะครอบคลุมพื้นที่กว่า สามแสน ไร่ ได้ปริมาณน้ำรวม สองล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตรต่อปี ราษฎรได้ประโยชน์กว่า ห้าหมื่นแปดพัน คน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ลานตากพืชผลทางการเกษตรอำเภอเลาขวัญ กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ แล้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร